ตะกี้เฉียวรถผมเลยครับ
เดี๋ยวหมอซ่อมให้ครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ซ่อมรถผมด้วยครับ บอกให้ซ่อมรถแล้วทำไมไปกินข้าวล่ะครับไม่เห็นจะดีขึ้นเลย
ซ่อมเสร็จแล้วครับร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอแต่ผมไม่
ทำไมไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเรายังไม่เต็มเหรอ
เก็บอาการไว้เก็บอาการไว้ติดแอคอยู่นี่
หมอขอไปรับเคสต่อได้ไหมครับ
อะไรเรื่องของเรายังไม่จบเลยรับผิดชอบผมแล้วหรือยัง
รับผิดชอบเรียบร้อยครับ
มันยังไม่พอถ้าผมไม่พอใจคุณก็ไม่ได้ไปไหนทั้งนั้น
ไม่พอใจเอาลูกอมไหมครับเผื่อน้ำตาลขาดจะได้เติมน้ำตาล
ผมไม่ใช่เด็กแล้วนะครับ
ตัวเท่าเขาอยู่เลยครับ
แต่ละดอกโอ้โหดูคำพูด
ไหนล่ะครับสิ่งที่จะทำให้ผมพอใจ
หมอไม่เข้าใจสิ่งที่เราเสียครับอันนี้
อุ้ยเข้าใจอะไรยากวะแค่เปิดบัตรเนี่ยโอ้
อย่าทำให้เป็นเรื่องยากเลยครับคุณหมอคุณบอกว่าคุณรักษารถแล้วแต่คุณยังไม่ได้รักษาใจผมเลย
นี่
หมอไม่ใช่เฉพาะทางนะครับหมอทั่วไปเลยนะอาจจะรักษาใจไม่ได้
ไอ้สัตว์เอ้ย
อดทนไว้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 
เดี๋ยวมานะครับ
เป็นคนหล่อแล้วลำบาก ไม่เป็นมาแล้วคนหล่อฮัลโหลพี่ เอาบัตรมาให้ผมดูหน่อยเร็วๆ
เออเป็นใครเนี่ย
เร็ว พี่ผมไม่ไหวแล้วนี่เร็วๆเร็วๆพี่ กว่าจะได้ดูไปในตัวนี้ตั้งนานก็ได้ดูแล้วโอ้ย